สวัสดีครับท่านคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนายสุปกรณ์แสนสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านลาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระบุรีเขตสอง ผู้เข้ารับการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการ ประเภท สถานศึกษาขนาดเล็ก
โรงเรียนวัดบ้านลาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง ที่ตั้ง เก้าสิบ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลห้วยขมิ้น อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี เปิดการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียน เจ็ดสิบห้า คน บริหารงานโดยนายสุภกรแสนสุข โรงเรียนวัดบ้านลาดบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้ สี่ จี โมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนได้เป็นคนเก่ง คนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาทภารกิจของสถานศึกษา หนึ่ง ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนวัดบ้านลาดมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาของปีการศึกษาที่ผ่านมา มีการพัฒนานักเรียนให้มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี ผ่านกิจกรรมการเต้นแอโรบิก ส่งเสริมกิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ดำเนินกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นและประวัติศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนร้อยละร้อยมีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไป ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะและสมรรถนะด้านการสื่อสารที่ถูกต้อง นักเรียนสามารถแสวงหาจากการอบรม เช่น การอบรมด้านหุ่นยนต์ สามารถนำความรู้ด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ สอง ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning จัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมอย่างเหมาะสม มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีที่หลากหลาย มีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม นำภูมิปัญญาท้องถิ่นผ่านกิจกรรม ที เอส ซี The Best History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีตสภานักเรียนระดับประเทศ ส่งเสริมและสร้างขวัญกำลังใจครูอย่างทั่วถึง สนับสนุนความก้าวหน้าทางวิชาชีพ ส่งเสริมให้ครูจัดทำวิจัยแก้ไขปัญหาผู้เรียน และนำผลมาใช้ปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน สาม ด้านกายภาพ มีความพร้อมด้านสถานที่อาคารเรียนเพียงพอ มีความแข็งแรง มั่นคง สะอาด และปลอดภัย มีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี สถานศึกษามีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นสวยงามเหมาะสม มีการจัดสภาพแวดล้อมดูแลบำรุงรักษา ปรับปรุงซ่อมแซมและพัฒนาอาคารเรียนให้สะอาดและปลอดภัย มีการจัดกิจกรรมรณรงค์และร่วมมือกันระหว่างครูนักเรียน ร่วมกันปฏิบัติตามข้อกำหนดและมาตรการในการประหยัดพลังงาน สี่ ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ เป้าหมายวิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน ผู้บริหารมีภาวะผู้นำและบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำพาองค์กรไปในทิศทางที่มุ่งสู่ความสำเร็จ มีการจัดระบบนิเทศติดตามผลการดำเนินงานครอบคลุมทุกภารกิจของสถานศึกษา สร้างบรรยากาศการทำงานมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างผู้ร่วมงาน ดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือให้ผู้เรียนมีคุณภาพอย่างทั่วถึงเท่าเทียมและปลอดภัย ห้า ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน สนับสนุนโครงการนวัตกรรมการศึกษาและอนาคตด้านหุ่นยนต์มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาครูให้ก้าวทันสื่อเทคโนโลยีพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูสร้างนวัตกรรมและงานวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยนำแนวคิดวิธีการกระบวนการหรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ หก ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่นๆ มีการให้บริการด้านอาคารและสถานที่แก่ชุมชนอย่างต่อเนื่อง สนับสนุนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนในการพัฒนาด้านต่างๆของสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชนในการพัฒนาการศึกษา โดยจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สร้างเครือข่าย องค์ประกอบที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา การจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยส่งเสริมการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ สอง การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ มีการพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐาน มีปริมาณหนังสือที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนรู้อย่างพอเพียง ทันสมัย มีห้องปฏิบัติการที่หลากหลาย สาม การพัฒนาคุณภาพสถานศึกษา สถานศึกษามีการพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย มีการติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาและปรับปรุง สี่ การให้บริการด้านอาคารสถานที่ มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ที่สะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะตามนโยบาย สุขาดีมีความสุข มีการจัดเตรียมอุปกรณ์อย่างเหมาะสมกับช่วงวัยของผู้เรียน มีระบบการซ่อมบำรุงอาคารสถานที่ให้อยู่ในสภาพที่ปลอดภัยอยู่เสมอ จัดระบบสาธารณูปโภคที่ใช้ได้และปลอดภัย ห้า การบริหารจัดการด้านงบประมาณ มีการบริหารงบประมาณได้อย่างพอเพียง โปร่งใสและตรวจสอบได้ มีการรายงานผลตามความเป็นจริง หก การบริหารงานด้านบุคคล จัดทำโครงการสร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากร โดยได้รับสวัสดิการอย่างเสมอภาค ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูเพื่อปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด การให้บริการด้านอาคารสถานที่ อาคารเรียนต่างๆ มีความมั่นคงแข็งแรงสะอาดและปลอดภัย มีการจัดอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวก ด้านรางวัลสถานศึกษา รางวัลเสมาปปสดีเด่นระดับเงิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับปฐมวัย รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่นปีที่หนึ่ง จากกระทรวงแรงงาน รางวัลชนะเลิศระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านบริหารจัดการ OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลาง รางวัลสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรม ที เอส ซี สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีตจากสพท รางวัลผู้บริหาร รางวัลพระพฤหัสบดีรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลเป็นผู้นำด้านการพัฒนาสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลผลงานนวัตกรรม Best Practice มีผลงานระดับดีประเภทวิดีโอและบทความ ทุกสถานศึกษาปลอดภัย รางวัลด้านครู ครูได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพท OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกจากสพท ดังนี้ รางวัลผลงานนวัตกรรม Best Practice ประเภทบทความระดับดีมากและระดับดี รางวัลด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจำนวน สาม รายการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง วิชาวิทยาศาสตร์ การแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีสิทธิสอบรอบ สอง ระดับประเทศ นักเรียนมีผลการทดสอบ อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ได้คะแนน หนึ่งร้อย เต็มจำนวน สี่ คน นักเรียนมีผลการทดสอบ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ได้คะแนน หนึ่งร้อย เต็มจำนวน หนึ่ง คน